กลับมาบนโลกนี้สักทีก่อนนี้เพื่ออะไรล่ะท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านเพื่อจะมาทำอามัยมากกว่านี้เลย นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกเลยว่าเราทุกคนเกิดมาครั้งเดียวนี่พี่น้องไม่ใช่เกิดกันมาหลายครั้งเหมือนบางศาสนาที่เวียนว่ายตายเกิด นะชาตินี้เราถูกมาชาติหน้ามาจุเราก็ไม่ใช่พนันอิสลามเรา นะปีนี้เรา นะ ฟันมือลิงนะลิงมือขาดปีหน้าเราเกิดเป็นลิงไอ้นู่นนะเมื่อควันมือเราโตไปแล้วมันไม่จบนะครับมันไม่จบอิสลามเราไม่สอนพันนั้น พี่น้องผู้มีอีมานที่รักและเคารพนั่นคือผมพยายามเกินค่าเวลาพาท่านปัญญาฐานเข้ามาในรายการของเรา นะครับวันนี้วันที่12นะครับพฤษภาคม พุทธศักราช2565นะครับกลางปีเนี่ยแล้วตอนนี้ความแก่ของเรามันท้าอยู่แล้ว ในค่ำคืนนี้ผมอยากจะนำเรื่องสำคัญก็คืออาจารย์มุรชิดคุณสมบัตินะครับที่ผมเอามาก็มาจากคูลาซอ ตะซอนิฟฟิลตะซอวุฟนะครับเป็นหนังสือชื่อดังของอิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับว่าแกได้บอกคุณสมบัติหรือถ้าเราไปท้าเราไปจวนเราไปพบ ให้เราได้รู้ว่านี่เราพบอาจารย์มุรชิดแล้ว นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ห้ายากมากถ้าเราไม่สังเกตเหมือนกับเอายีสั้นว่ากระเดียว นะครับทองในค่ายในลาดตามลาดนัดนะครับมันเป็นทองปลอมทางเพน ไม่กลัวคนชกคนจริงวิ่งราวเลยมาถึงก็เปิดต่างเพชรต่างทองเกี่ยวว่ามันถือว่าได้ก็ไม่กี่บาทเลยนะ แต่คนก็ไม่เอาเหมือนกันลาวมันก็ไม่ชกไม่ชิงเหมือนกันมันรู้เร็วของปลอม แต่ของดีพี่น้องเลยตามร้านทองนะครับ ตำรวจหนังอยู่กับต้นคนหนึ่งแล้วข้างในนู้นแล้วก็มันมีรั้วสามชั้นแล้ว มีกล้องวงจรปิดต่างหน้าต่างหลังเผื่อจะกลัวว่าคนจะไปชิกชกช่วยของมีค่าในนั้นเตรียมเป็นเงินเป็นทองนะครับเป็นทองแท้ ดังนั้นการติดตามหรือการสังเกตหรือการศึกษาและเรียนเพื่อให้เราได้พบกับครูมุรชิดซึ่งคำว่ามุรชิดเนี่ยเป็นครูทางจิตวิญญาณครับ เป็นครูที่สามารถพาเราให้เข้าใจเรื่องการอัลลอฮ์ สามารถอธิบายรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเพียงแต่เห็นเขาเราก็เกิดความรู้อีกประเภทหนึ่งขึ้นมาก็เรียกอาจารย์นั้นว่าอาจารย์มุรชิด นะครับคำว่ามุรชิดนี่ไม่ใช่จบต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่จบจากซูดานไม่ใช่จบจากอียิปต์ไม่ใช่จบจากปากีสถานจบมาจาก โมร็อกโกไม่ใช่ครับอันนั้นคือเขาจบมาตามระบบที่การเรียนการศึกษาเขาวางระบบเอาไว้เมื่อเราไปเรียนอียิปต์นะครับปีแรกเขาให้เราเรียนภาษาก่อน เขาไม่ให้เรียนเลยที่เขาเรียนภาษาให้เราเข้าใจภาษาอาหรับเสร็จแล้วเมื่อเรียนภาษาหนึ่งปีก็ลืมเข้าเรียนหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน ใช้เวลา4 ปีเราก็เป็นจบปริญญามาก็เรามาเป็นกลับมาเมืองไทยเราก็เป็นอาจารย์ คำว่าอาจารย์หรือคนเรียนระดับนั้นนะครับเรายังเรียกว่าอาจารย์มุรชิดไม่ได้ ซึ่งคำบอกกล่าวของอิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์ที่บันทึกไว้ในคุลาซอฮ์นี้ครับ ใช้เวลาอาจารย์ อิหม่ามกอซาลีนี่จากโลกนี้ไปหลายปีแล้วแต่แกได้บันทึกสัญลักษณ์ ของครูมุรชิดให้คนรุ่นหลังได้พบเพราะเป็นวาสนาของเขาที่ได้พบครูมุรชิด นะครับพอครูมุรชีดนี่จะเป็นคนที่สุดยอดในการที่อัลลอฮ์ได้บอกอัลกุรอานในซูเราะห์กาฟีว่าให้เราขอดุอาให้เราพบกับอาจารย์มุรชีดนี่แหละ นะครับผมคงใช้เวลาไม่มากแต่จะบอกให้ท่านได้ศึกษากันต่อไปนะครับเพื่อว่าเราได้พบเพื่ออัลลอฮ์ให้วาสนาเราได้พบครูมุรชีดเราก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ข้อที่หนึ่งคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับในคุณสอนนี้บอกว่า ครูมุรชีดจะมีคุณสมบัติพิเศษคือคุณสมบัติของการหลุดพ้น หลุดพ้นคือปราศจากความรู้สึกห่วงใย ในทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งและลาภยศ นะครับ เราสังเกตเลยนะครับว่าอย่างมากๆในบ้านเราครูมุรชีดประเภทนี้ไม่ห่วงใย นะในการเป็นอยู่ของเขาและการในเรื่องของทรัพย์สินของเขาและตำแหน่งของเขาในสังคม เขามีความรู้แต่เขาหลุดพ้นไปแล้ว ไม่ใช่ใครมาชวนไปไหนเราก็ไปนั่นใครอยากไปไหนเราก็ไปนั่น มันไม่ใช่คุณสมบัติครูมุรชีด คุณสมบัติที่สองคือมีประวัติ ที่ลาวข้านนานมาว่าเคยชักชวนเผยแผ่ไปจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ไปเผยแผ่ที่นั่นไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ทั่วทุกสารทิศ นะครับ แล้วการในกรณีที่ไปเผยแผ่ทั่วนั้นได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์ ผ่านมาในคุณสมบัติเดียวกันจนถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าเขาผู้นั้นอาจารย์นั้นมีวาซีละห์ ได้รับมูบายีอะห์มาจากสืบวาซีละห์จนถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นั่นคือประเด็นหนึ่งที่ว่าสังคมเรายังไม่เข้าใจคำว่ามูบายีอะห์ นะครับ มูบายีอะห์ในกุรอานในซูเราะห์อัลฟาตาห์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่นักตัฟซีรพยายามจะตีความออกมาว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญในอิสลามของเราตรงนี้ผมจะขอตั้งไว้ก่อนนะครับเรื่องบายีอะห์เราจะไม่พูดให้มันลงลึกไป แต่พูดว่า อาจารย์มุรชีดนั้นต้องได้รับวาซีละห์ในวาซีละห์นั้นไปจนถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนั้นนะครับเขาจะเป็นครูมุรชีดที่แท้จริงได้ นะครับ ในลักษณะที่สามของอาจารย์มุรชีดนะครับต้องเป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ที่ผ่านการฝึกฝนคอลวะห์ ซูลูก หรือมุรอกอบะห์ มาไล่สถานที่ไล่แห่ง ยกตัวอย่างก็ยกอาจารย์อีกคนนะครับไม่รู้ท่านจะมีชีวิตหรือไม่ผมก็ไม่ทราบ เช่นอาจารย์มังซูดบินยะยานี่ครับนี่หลายคนที่ฟังตั้งกรุงเทพคงจะได้ยินชื่ออาจารย์มังซูดบินยะยาซึ่งเป็นอาจารย์ของผมอีกคนหนึ่งกัน แกได้ผ่านคอลวะห์จากประเทศอินเดียนะครับ มีเครื่องบินมารับและไปคอลวะห์ไปซูลูก4 เดือนนะครับโดยมีคนชายหนึ่งคนประกอบตัวแก อาจารย์พนีเลยครับผ่านการฝึกฝนคอลวะห์ให้พูดน้อยกินน้อยนอนน้อยและละหมาดมากและถือศีลอดมากนี่ก็คือหนึ่งในคุณสมบัติของครูมุรชีดด้วยนะครับ ฉะนั้นเราพบครูสักคนนะครับที่คว้าชีวิตคว้าความรู้คว้าเรียกเขาเป็นครูบาอาจารย์เราตั้งก็ต้องตามก็ นะครับว่าเขามีคุณสมบัติพันนี้มากมายเพื่อว่าเราอาจจะเจอแล้วก็ไม่แน่นะครับ ในลักษณะที่สี่ของอาจารย์มูรชิดนะครับ เขาจะมีบารักัตถึงขั้นสามารถคุยได้ว่าเขาได้สูดดมนูรรัศมีของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว นะครับตรงระดับนั้นครับ คือได้สูดดม นูรรัศมีของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนั่นแหละเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันว่าเขาคืออาจารย์มูรชิด นะครับ ในคุณสมบัติที่ห้านะครับ คือ มีชื่อเสียงเลื่องลือ ในคุณงามความดีในด้านของมารยาทและคุณธรรม ลูกศิษย์คนนั้นก็พูดในด้านนั้น คนในใครได้เคยพบทานก็ได้พูดในด้านนี้คือพูดในด้านดีดังเป็น ในด้านดีดังเป็น ในด้านเดียวว่าทุกคนเห็นแล้วก็อยากเอามาปฏิบัติทุกคนเห็นแล้วก็อยากเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับนั่นคือมารยาทของ คุณสมบัติหรืออาจจะ เราจะมีในบุคคลเดียวอาจจะพบเขาเรียกผู้มุรชิดปนันพี่น้อง ที่เรามาเล่นเรื่องคุณธรรมล่ะ คุณธรรมที่ท่านต้องมีนะอาจารย์มุรชิดนะครับมันมีอยู่ทั้งหมด14ประการด้วยกัน อันนั้นคือเป็นภาพรวมใหญ่ๆแต่รายละเอียดในเรื่องของคุณธรรมมันครับ ปกติเราได้เรียนในหนังสือตะซุปเล่มเล็กๆมันจะมี10คุณลักษณะ10ลักษณะที่ดีเด่นของมารยาทนะครับแต่สำหรับอาจารย์มุรชิดเลยและครูมุรชิดเนี่ยมันต้องมีถึง14ประการด้วยกันครับ ก็คือหนึ่งต้องมีความโซบาร์ต้องมีความอดทนอดกลั้นในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขา ข้อที่สองละคุณสมบัติที่ว่าเป็นคุณธรรมก็คือท่านต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆหรือเรื่องใหญ่ นี่เรานี่บางทีเราอดทนแต่เราลืมชุกรไปเสีย แต่ครูมุรชิดจะมีคุณสมบัติสองประการเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ก็คืออดทนและก็ชุกร และคุณสมบัติที่สามของอาจารย์มุรชิดคือต้องมีการตะวักกัน มอบหมายแบบสูงเลย ข้อที่สามข้อที่สี่ก็มันก็คือต้องมีคุณสมบัติมั่นใจก็เรียกว่ายากินในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณข้อที่ห้าก็คือต้องมีจิตสงบมีตอมานีนะห์ตลอด มีความสงบอยู่ในจิตในใจตลอดเราพบนี่เราจะพบความสงบในใจในตาของท่านเลยอาจารย์มุรชิดเนี่ย และข้อที่หกแล้ว คุณสมบัติและคุณธรรมก็คือต้องมีใจกว้างก็เรียกว่า อันการิมะ ก็คือเพื่อแพ้ นึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้นึกถึงตรงนั้นนึกถึงกลุ่มนั้นนึกถึงกลุ่มนี้ นึกถึงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ตัวนี้ ก็จะมีการไต่ถามเลยไปเยี่ยมไปเยียน นะครับ คุณสมบัติส่วนตัวข้อที่เจ็ดก็คือ พอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีก็เรียกว่ากอนะอะห์ก็คือสันโดษ นะไม่คิดได้ให้มากอยู่แบบอัลลอฮ์ให้นี่คือพอใจเลยก็ว่า สันโดษ ข้อที่8ก็คือต้องมีอามานะห์สื่อสัตย์ และข้อที่9คือไม่โกรธ ถ้าโกรธจะให้ในเวลาเพียงสั้นรู้สึกโกรธแต่รู้สึกจะให้เร็วมากเหมือนกับไม่โกรธก็เรียกว่าฮาลีมภาษาอาหรับว่านะครับ และก็ที่10คุณสมบัติส่วนตัวคือต้องมีการตะวัดฎอ นอบน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อที่11ต้องมีการมาริฟัตดูซึ่งเข้าถึงอัลลอฮ์จริงๆ เข้าถึงมาริฟัตจริงๆถึงขั้นมาริฟัตอาริฟบิลลาห์จริงๆและข้อที่12ก็คือต้องมีซิดดิกเที่ยงตรงในเวลาที่นัดหมาย และข้อที่13ก็ต้องมีความละอายในบาปมีอาญาอยู่ตลอด แม้แต่มาชวนมาคิดก็ไม่คิดด้วยความอายในการบาปของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและข้อที่สุดท้ายคือต้องมีสกิฟุนก็คือมีความอ่อนโยนเป็นนิสัยนี่คือคุณสมบัติโดยรวมของอาจารย์มุรชิดพี่น้องที่รัก ที่นี้เรามาเล่มารยาทที่หลุดพ้น นั่นมารยาทที่มีแล้วและที่หลุดพ้นไปแล้วต้องมีบนตัวของอาจารย์มุรชิดด้วย ก็คือหนึ่งตะกบฏไม่มี นะครับวันดีนี่จะไม่มีบนครูมุรชิดถ้าเราพบอาจารย์เยอะๆอาจารย์ดังๆอาจารย์มากๆเรียนรู้มากๆแต่มีนิสัยตะกบฏให้ท่านบอกเลยขีดเส้นแดงเลยว่านี่ไม่ใช่มุรชิด นะข้อที่สองลาวบักเคน ขี้เหนียวในทรัพย์สินนี่การนี้ก็ไม่ใช่มุรชิดนะครับและก็ ฮะซานมีความอิจฉาริษยา อันนี้ก็ไม่ใช่มุรชิดมีความอาฆาตอันฮิกดู อันนี้ก็ไม่ใช่มุรชิดและกาลาโมกหมามีซิฟัตโตมะ อันนี้ก็ไม่ใช่อาจารย์มุรชิดและก็มานีนะคือเผือฟัน คิดเรื่องนี้ไม่เป็นไปได้เผือฟันไปเผือนี่แกเรียนมาขนาดนี้เขาเรียกไม่ใช่มุรชิดและก็ตักฟิดนะไม่มีความสะเพร่าบนอาจารย์มุรชิดนะครับ พี่น้องพุทธทาสที่รักและเคารพนี่คือเป็นเกร็ดความรู้ที่ผมพยายามเอามาให้ท่านได้ ทำความเข้าใจและศึกษาหารู้เพราะตอนขั้วมันมีในอัลกุรอาน ว่าเรานี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เราค้นคว้าหาอาจารย์มุรชิดเพื่อจะให้เกิดความสว่างทางจิตวิญญาณเมื่อรายการของเรา เข้าว่ามืดในปัญญาพี่น้องไม่ใช่ตาบอด แสงสว่างมันมีบนโลกนี้มีทั้งดวงอาทิตย์มีทั้งแสงไฟมีทุกอย่าง ทุกๆอย่างที่ล้อมรอบเรามันคือปัญญาทั้งหมดมันเป็นแสงสว่างหรือเรียกว่านูรทั้งหมด แต่โดยพลังนูรของเรานี่ไม่สามารถจะไปจับสิ่งเหล่านั้นและไปสืบหาเจ้าของปัญญาได้หรอกที่ก็เรียกว่าเรามันมืด เราเห็นทุกอย่างแต่เราไม่เห็นการมีจริงของเรา เราเห็นหมดในอัสมาซิฟาตอัฟอานและซาตุลลอฮ์ แต่เราไม่ใช้ปัญญาของเราแยกแยะออกมาให้ได้ถึงกระทั่งเราต้องช่วยลูกสะแบงเราต้องนึกถึงอัลลอฮ์ แต่ที่เราว่าซุบฮานัลลอฮ์ฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเรายังไม่นึกถึงที่อัลลอฮ์แต่เพียงเราพูดออกมาแล้วว่าซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรลาฮาวลาแต่เราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดที่แต่จริงทั้งหมดมันปรากฏแล้ว มันปรากฏอยู่ทุกวินาทีทีเดียวบนโลกเป็นนี้พอทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยพลังของอัลลอฮ์ทั้งเพแต่เรากำลังหาเหตุผล ของโลกที่หมุนรอบดวงอาทิตย์และหมุนรอบตัวเอง เราพยายามหาเหตุผลที่เขาว่าไกรุลลอฮ์เราพยายามหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์เข้ามาในปัญญาเราเลย ที่นั้นการกราบไหว้ของเราหรือการพูดพรรณนาว่าชิริกชิริกไม่ใช่ที่ไหนที่มันมาจากปัญญาของเราที่ไม่ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอันนี้นะที่เราก็พยายามในการแสงสว่างในจิตวิญญาณพยายามพาเรามาในประเด็นนี้ เรารู้จักแล้วดวงอาทิตย์ เรารู้จักแล้วโลกนี้ เรารู้จักบรรดาผู้รู้บอกเรามากจังเสียแล้วเรื่องความรู้เนี่ยแต่ยังขาดอยู่เรื่องเดียวนี่ที่เราต้องใช้ชีวิตบั้นปลายของเราคือการรู้จักกับการมีจริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในซีฟัต20ในเรื่องที่เราเรียนตั้งแต่เล็กมันยังไม่พอหรอกพอเพียงแต่รู้หรอกแต่แตกไม่ออก เพียงแต่รู้ทำความเข้าใจไม่ได้ มาอานีมาโนวิยะพูดถึงกระทั่งฟันหน้าหมดแล้วฟันกรามก็ไม่เหลือเลยแต่เราไม่รู้ว่าอะไรนี่มาโนวิยะนัฟซียะซันบียะ มันปรากฏบนปัญญาเราตรงไหนและเราไปเกี่ยวข้องอะไรกับซีฟัตอัลลอฮ์แต่ทำให้เรานั่งพูดถึงซีฟัตอัลลอฮ์ตรงนี้เลยคือประเด็นเส้นผมบางบุคคลพี่น้องที่ว่าเราต้องเอาเส้นผมมันออกไปจากปัญญาเรา เมื่อพบตรงนั้นเลยนะแสงสว่างทางจิตวิญญาณมันจะออกมาทันทีฉะนั้น1วัน1ชั่วโมง1สัปดาห์1เดือน1ปีมีค่ามากครับคนที่เรียนไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เช่นเดียวกัน30 ปี 50 ปีที่ผ่านมาที่เรายังไม่เข้าใจเรื่องอัลลอฮ์ แต่เราก็ต้องใช้เวลาสิ้นเปลืองไปบอกเราทั้งที่เราต้องจากโลกนี้ไปแล้วยังไม่กี่วันนี้พี่น้องที่รักผู้ติดตามที่เคารพตอนนี้คงจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับขึ้นมาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลายเรื่องเราจะจับประเด็นกันพูดนะครับ จะจับประเด็นกันพูดเพื่อให้มันเกิดการหลากหลายกระกล่าวกันในบรรดาปัญญาของเราเสกเข้าไปในสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะครับการทำดีละก็คุณอัลลอฮ์นะที่ให้รายการนี้เรามี และก็คุณอัลลอฮ์ที่ให้รายการนี้เรามีคนสนใจนะครับผมเคยพูดรายการเราท่านอย่ารีบสงสัยอย่ารีบตั้งข้อชงน นะครับศึกษาตัวเองให้ดีก่อนไปสงสัยคนอื่น ศึกษาเราก่อนว่าเราระดับไหนเขากำลังพูดระดับไหน และเรานี่ระดับไหน ทำไมต้องเราจึงไม่เข้าใจ ทำไมเราจึงไม่รู้เรื่อง อย่าแค่หวังว่าผิดให้เราพยายามตรวจเช็คปัญญาเราก่อนว่าเราระดับไหน และจำเป็นไหมเราต้องเรียนรู้ถึงขนาดนี้นะครับหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกโทษผมและพี่น้องทั้งหมดที่ฟังรายการตั้งที่อยู่ในสถานที่นี้อันบารักัตนี้นะครับพี่น้องติดตามทั่วไปนะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าศุกร์หน้าเราคงยังมี โอกาสถ้าอัลลอฮฺประทานนะให้ชีวิตเราเลยมาพบกับพี่น้องหลานในประเด็นต่อไปนะครับ สุบาก็สุดท้ายก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลทรงประทานเนียมัตรอมัตเตาฟิกกับเราพวกเราทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์